สวัสดีค่ะผู้ปกครองก็เด็กๆ วันนี้มาต่อกันนะเมื่อวานครูจันให้หนูทำอะไร ทดลองชั่งดูใช่ไหมแล้วก็มองเข็มน่ามองเข็ม เข็มอะไร ไม่ใช่นาฬิกานะลูกคล้ายๆกัน แต่ว่าเครื่องชั่งจะมีแค่เข็มเดียวนะลูกจะชี้ที่อะไรคะลูก ถ้ายังไม่มีสิ่งของเลยจะชี้ที่เลข0แต่ถ้ามีสิ่งของที่ครูจันบอกว่า ถ้ามันไม่ถึงอ่ะ มันไม่ถึง1กิโลกรัมอ่ะสมมติอ่ะครูจันหยิบมา เมื่อวานนี้ครูจันให้หนูดูนะคะครูจันเอาแครอทนี้แทน1ขีด เพราะฉะนั้นอ่ะครูจันถ้าครูจันใส่ไป4หัว เท่าไหร่คะเนี่ย เท่าไหร่ลูก ถ้า4หัว ถ้า4หัวเท่าไหร่คะ1หัวคือ1ขีดใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้น4หัวก็คือ4ขีด ปลายเข็มจะกระดิกไป1ขีด2ขีด3ขีด4ขีดค่ะลูกถึง1กิโลหรือยัง ไม่นะคะ ยังไม่ถึงนะคะ4ขีดนะคะ เข็มจะนะคะเข็มจะทำไมลูกขยับไป4ขีดถึงนี้นะคะ ถ้าครูจันใส่ไปอีก1หัวปลายเข็มก็จะทำไมลูกกระดิกไปอีกอะไรลูกขยับไปอีก1และ1ขีด เป็น5ขีด อ่านว่า5ขีด ถึง1กิโลกรัมหรือยังคะ ยังไม่ถึงนะคะ ยังไม่ถึงนะคะ ถ้าจะให้ถึง1กิโลกรัมต้องใส่เพิ่มอีกกี่หัว ใส่เพิ่มอีกกี่หัวดี จาก5 5แล้วไป6 7 8 9 10ที่เราต้องใส่เพิ่มคือ1หัว2หัว3หัว4หัวแล้วก็5หัว เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ถึง1กิโลกรัมหนูต้องใส่ลงไปอีกเท่าไหร่ลูกที่จะอะไรคะ อีก5หัวนะคะ หนูต้องใส่ลงไปอีกนะคะ อันนี้5แล้วไป6 7 8 9แล้วก็10 10หัวนี้จึงจะได้1กิโลกรัมนะคะ1กิโลกรัม เข็มจะมาชี้ที่นี่ อันนี้อ่านว่า1กิโลกรัมค่ะนะคะ1กิโลกรัมนะคะอ่ะต่อไปค่ะ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ครูจารย์แนะนำอะไรนะผลไม้อะไรลูกอะไรคะอะไรคะอะไรคะลูกส้มอะไรส้มลูกใหญ่ๆลูกโตๆส้มโอนั่นเองนะคะส้มโอนั่นเองนะคะครูจารย์ขออันนี้เอาก่อนนะอันนี้ต้องใช้10หัวนะคะแต่ถ้าเป็นส้มโอส้มโอเพียงผลเดียวเท่าไหร่ลูก1กิโลนะคะ1กิโลกรัม2กิโลกรัม3กิโลกรัม4กิโลกรัม5กิโลกรัม นะ5กิโลกรัมเข็มอยู่นี่ไหมไม่แล้ว1กิโลกรัมไม่ใช่ไหมตั้งแต่ลูกแรกเลย ลูกที่2ก็2กิโลกรัม ลูกที่3ก็3กิโลกรัมลูกที่4ก็4กิโลกรัม5ลูกก็คือ5กิโลกรัม นะคะ นักเรียนดูนะ1กิโลกรัมมีกี่ขีดนะ1กิโลกรัมมีกี่ขีดคะ10ขีดนะคะอันนี้นะเราเรียนรู้ไปแล้วนะคะทีนี้เมื่อวานนี้ครูจ๋าหนูทำแบบฝึกหัดนะให้หนูทำแบบฝึกหัดทำได้ไหมคะถูกไหมเอ่ยนะเรามาดูสิลองมาดูสิคะ ไปอย่างไวเลยนะ ดูอย่างนี้นะคะลูก ผักชีใช่ไหมลูกผักชีหนักเท่าไหร่คะถึง1กิโลกรัมไหม ถึงไหม ไม่ถึงเข็มมันไปเท่าไหร่ลูกกี่ขีดคะ นับ1นับ2นับ3ใช่ไหมคะ3ก็คืออะไรลูก3หนูใส่เลข3ไปแล้ว3อะไรคะลูกไม่ถึง1กิโลกรัมก็คือ3ขีดนะขออีดอ ขีด นะคะ หนูต้องใส่แบบนี้ถูกไหมคะ ถูกไหม ลองไปดูซิ ทุเรียนผลใหญ่ๆนี้ นี่เลยค่ะเข็มนี่เลยเข็มเด้งไปเลยนะผ่านเลข1ไปนู่นไปถึงเลข2เนี่ย นะถ้าชี้ที่ตัวเลขเลยเป๊ะๆแบบนี้หนูต้องอ่านที่ตัวเลขเลยนะคะมันชี้เลข1ก็คือ1กิโลนะ1กิโลกรัมถ้าชี้ที่เลข2คือเท่าไหร่คะลูก2กิโลกรัมค่ะใส่เลข2ลงไปก่อนเลยนะคะใส่เลข2ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็เติมคำว่ากิโลกรัมนะคะขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ กอไก่สระอี กออี กิ ลอลิงสระโอลอลิงมาก่อนนะคะไอ้สระโอมาก่อนนะคะนะสระโอมา แล้วก็ลอลิงกิโลแล้วก็กรัมคำว่ากรัมกอไก่รอเรือนะกรออามอ กรัมจะเป็นแบบนี้2กิโลกรัมนะคะเห็นชัดไหมคะ เห็นชัดไหมลูก2กิโลกรัมนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นะเป็นขีดเป็นกิโลกรัมหนูต้องใส่หน่วยเขาด้วยอันนี้เป็นหน่วยมาตรฐานนะคะต่อไปน้อยนาน้อยนานะคะ เท่าไหร่ลูก1 2 3 4 5 6น้อยนา6ผลนี้ เข็มชี้ที่ไหน ชี้ที่เลขอะไรคะ เลข1พอดีเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นน้อยนานี้หนักเท่าไหร่ลูก1กิโลกรัมไหนใครถูกบ้าง เก่งค่ะถ้าถูกนี่เก่งเลยแสดงว่าอ่านนะเริ่มอ่านเป็นแล้วนะคะ1กิโลกรัมต่อไปน่องไก่น่องไก่เนี่ยน่องไก่ตรงเนี้ย นะ กี่น่องนะเนี่ยกี่น่องนะเนี่ยนะคะน่องไก่เป็นน่องปีกเล็กๆนะคะหนูดูนะถึงไหมลูกถึง1กิโลไหม ยังไม่ถึงนะมันยังไม่ถึงนะมันขาดเท่าไหร่ล่ะมันขาดเท่าไหร่ลูกมันขาดไปกี่ขีดคะ มันขาดไป2ขีดใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ได้เท่าไหร่คะ ไม่ถึง1กิโลกรัมเราเรียกว่า8อะไรลูก เมื่อกี้น้อยนาหนักเท่าไหร่นะ1กิโลกรัม น่องไก่หนัก8นะฮะแต่ว่า8อะไรลูกไม่ใช่8กิโลกรัมนะคะขออีดอขีดขอไข่สระอีนะแล้วก็ดอเด็กนะ8ขีดนะคะ สับปะรด3หัวเท่าไหร่ลูกเท่าไหร่คะนับเป็นกิโลได้เลยอันนี้โอ้โหง่ายมากนะคะ นับไปเลยจาก0ไปถึง1นี่คือ1กิโลกรัม2กิโลกรัม3กิโลกรัมเท่าไหร่ลูกชี้ที่เลข4 4กิโลกรัมนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้หนูต้องใส่ว่า สับปะรดหนัก4กิโลกรัมต่อไปนะคะต่อไปปลาทับทิมนะคะเนี่ยตัวสีแดงๆเห็นไหมคะปลาทับทิมนะเอาไปทอดอร่อยมากเลยนะคะเอาไปนึ่งก็ได้ ปลาทับทิมนะคะหนักเท่าไหร่ลูกตัวนี้ ถึง1กิโลกรัมไหมคะ ไม่ถึงค่ะหนูต้องนับขีดนะคะเพราะว่าเขาจะเรียกเป็นขีดนะคะเท่าไหร่ลูก5ไหม ไม่5นะคะมันเลยมานิดนึงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเท่าไหร่ลูกกี่ขีดคะลูก6ขีดนะคะอันนี้4กิโลกรัมอันนี้6ขีดไหนใครถูกหมดเลย ใครถูกหมดเลยคะแสดงว่าชั่งเป็นแล้ว นะคะแสดงว่าชั่งน้ำหนักหรือว่าวัดน้ำหนักเป็นแล้วอันนี้คือสิ่งของนะคะเครื่องชั่งอย่างง่ายที่แบบที่เราใช้เป็นเครื่องชั่งสองแขนจะแตกต่างจากเครื่องชั่งสปริง เครื่องชั่งสปริงจะมีสปริงที่อยู่รับตรงนี้นะคะแล้วไปกดที่เข็มทำให้เข็มมีการ เคลื่อนที่แล้วก็บอกน้ำหนัก นะคะ เครื่องชั่งนักเรียนจะรู้จักหลายแบบนะคะที่ครูจันให้หนูดูรูปภาพ นะคะไหนใครเคยไปเดินที่ ห้างสรรพสินค้าแล้วไปเจอแล้วเครื่องชั่งดิจิตอลหรือเครื่องชั่งที่เป็น ไฟฟ้า จะบอกทั้งน้ำหนักแล้วก็ราคา นะคะหรือบางที่ ไปตามที่ที่เป็นแบบมันฮะเป็นร้านส่งสินค้าเยอะๆเนี่ย เขาจะเป็นน้ำหนักเป็นตัน ตันคืออะไรลูก 1,000 กิโลกรัม นะคะอาจจะเป็นลังใหญ่ๆนะคะเป็นลังใหญ่ๆเป็นถุงเยอะๆนะคะข้าวสารเป็นอะไรเป็นกระสอบแบบเนี้ย นะคะ จะหนักมากกว่ากิโลกรัมเฉยๆนะคะ นะแล้วเรียกว่าตันก็คือ 1,000 กิโลกรัมนะคะที่หนูจะเดี๋ยวหนูจะได้เรียนต่อไปนะคะในอนาคตนะคะลูก นี่ถ้ามาโรงเรียนนี่ครูจันจะให้ทดลองทำอันนี้ แต่มีแนวโน้มนะมีแนวโน้มว่าน่าจะวันที่1เราจะได้เปิดกันแล้วนะคะลองดูนะ ขอให้ได้เปิดจริงๆ ผู้ปกครองบางท่านจะกลัวนะคะจะกลัวเรื่องการเปิดเพราะเด็กยังไม่ได้ฉีดวัคซีนใช่ไหมคะ แต่ว่ามันก็คือทั่วประเทศเนาะมันทั่วประเทศนะคะนักเรียน คือ ไม่ใช่นักเรียน มันทั่วประเทศนะคะ ผู้ปกครอง นะคะ บางทีคือเราก็กลัว แต่เมื่อมาโรงเรียนเนี่ยก็คือครูก็จะดูกันอย่างดีที่สุดอะตั้งแต่เข้าประตูมาเลย เป็นทั่วประเทศนะคะ นะจะเปิดกันพร้อมกันทั่วประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือว่า ถ้าเราไม่ทำมันก็ประเทศมันก็ ต่อไปไม่ได้อะนะเราจะไม่รู้ว่าการเปิดมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงจะมีผลยังไง แต่ถ้าไม่ลองก็คือไม่รู้ แต่บอกว่าถ้าผู้ปกครองบอกว่า ถ้าลองแล้วมันเป็นก็คือโอเคนะ อันนี้ครูจันเข้าใจนะ ทุกคนนะเป็นห่วงหมดครูจันนี่เป็นห่วงเลย ผู้ปกครองห่วงลูกคนหนึ่งแต่ครูจันนะเป็นห่วงห่วงเด็กทั้งห้อง ห่วงเด็กทั้งโรงเรียน เรามาช่วยกันนะคะ เมื่ออยู่ที่บ้านผู้ปกครองดูเด็กที่บ้าน ถ้าอยู่ที่โรงเรียนเดี๋ยวครูจันจะดู แล้วก็คุณครูเนี่ยที่อยู่ที่เนี่ย จะช่วยกันดูแล นะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไว้